จัดอันดับดวง12ราศีหน่อย
ต้องเตือนก่อนแล้วกัน
ต้องเตือนก่อนนะ
คือเรามี12ราศีนะครับก็เริ่มอันดับที่12ก่อนอันดับ12นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราศีมีนนะครับ เป็นราศีแห่งความอ่อนโยนอ่อนไหวนะครับพอเวลาเจอพระเสาร์เข้าเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วมันเป็นดวงดาวแห่งความผิดหวังเสียใจจริงๆมีนเขาพระราหูเข้ามาก่อนอันนี้แต่ว่า มันจะออกหลังเนี่ยอีก 2-3 เดือนอะไรนี้จะออกแล้วแต่ว่าสักพักนึงก็มีพระเสาร์เข้ามาแทนดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังการตัดสินใจเรื่องของการทำธุรกรรมและสำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพนะฮะเป็นปัจจัยที่ต้องเตือนผู้ที่เกิดในราศีมีนดังนั้นเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยการไหว้เจ้าทำบุญหรืออะไรก็ตามที่คุณศรัทธาเนี่ยเป็นการตุนเอาไว้ก่อนสะสมบุญบารมีไว้เยอะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีมีนมา11นะครับก็เป็นราศีที่ได้รับผลกระทบคู่กันนะครับก็คือ ราศีกัน เตือนเรื่องแรกคือเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยช่วงโดยเฉพาะหลังตรุษจีนไปได้สักพักเนี่ยก็จะเริ่มเรียกว่าเป็นบททดสอบในเชิงของความรักที่สำคัญถ้าของเดิมมันมีปัญหาอยู่เนี่ยพอดวงดาวมันไม่ดีเนี่ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าของเดิมเรามีความรักมีความมั่นคงที่ดีอยู่แล้วเวลามันเจออะไรแรงๆเข้ามามันก็จะไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าราศีกันเนี่ยจะเป็นราศีที่ดีในเชิงของโชคลาภในช่วงครึ่งปีหลังเงินที่ไม่คิดว่าจะได้แล้วได้เข้ามาหรือว่าความรักที่มีปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีการพลิกฟื้นกลับมาดีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยเหมือนกัน
อันดับ10ครับ
อันดับ10เนี่ยคือราศีสิงห์ นะครับ
สิงห์นะมดดำ
มดดำดูหนุ่มดูสะใจนะ
สะใจอันดับ10
เพราะว่าอันดับ
อันดับ10
เป็นอยากให้เป็นเฉพาะตัวบุคคลด้วย
คือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ได้รับผลจากดวงดาวแรงๆในปี68เนี่ยเยอะข้อควรระวังของราศีสิงห์ก็คือว่าถ้ามันจะดีเนี่ยมันจะดีแบบ เป็นจรวดเลยพุ่งขึ้นไปเลย
ค่ะ
แต่ในทางคือมันชีวิตมันมีพอดีอ่ะพอเวลามันแย่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบลงไปในอีกทางหนึ่งนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยช่วงไปปลายปีหนึ่งคือดวงดาวตัวช่วยไม่มีอันที่สองคือเหมือนมรสุมเนี่ยออกจากลูกหนึ่งไปแล้วมีอีกลูกหนึ่งพัดเข้ามาทันทีเนี่ยเหมือนแบบมีพายุหลายๆลูกเข้ามาในเวลาเดียวกันก็ต้องมีสติให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วคิดว่ามดดำจะมีสติไหมล่ะครับ
แต่นี่ไงพี่มดดำก็เลยต้องมีพี่หนุ่มต้องมีพ่อเพราะว่าพ่อ
อ๋อไม่เอา
เตือนแล้วฟังไหมฮะเตือนแล้ว
ดวงดีอันดับหนึ่งไง
ไม่ฟังไม่จะลากไปด้วยจะลากผมไปด้วย
ฟังไหมฮะ จับมือไว้
จะลากกรกฎไป
จับมือไว้อะ จับมือไว้
ไม่ไหว
จับมือไว้ครับ
นะ
ก็ย้ำแล้วกันว่าสำหรับราศีสิงห์เนี่ยมีคนที่ดีอยู่บางคนนะบางกลุ่มก็คือว่าพวกที่เดินทางเยอะคือพอมันดวงดาวมันแรงมากปุ๊บอะถ้าเราอยู่ไม่นิ่งไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเนี่ย
ต้องเคลื่อน
อันนี้ก็ จะช่วยให้เหมือนผ่อนจากหนักให้มันเบาลงมาได้มาอันดั
ค่ะ อันดับ9
บที่9นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเชิงของการเงินชื่อเสียงความก้าวหน้านะครับแต่ว่า จะดีได้ต้องขอครึ่งปีหลังราศีพิจิกเองเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยเป็นราศีที่มีเกณฑ์กระเป๋ารั่วอย่างหนักเสียเงินเสียทองเยอะมากนะครับนั้นใครเกิดราศีนี้เนี่ย ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินการวางแผนในเรื่องของรายจ่ายสิ่งที่คุณเสียสิ่งที่คุณลงทุนไปในช่วงต้นปีเนี่ยก็จะได้ งอกเงยกลับคืนมาในทางที่ดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอน
ต่อไปครับ8ครับ
อันดับที่8ก็คือราศีกรกฎ
อุ๊ยนี่ไง
นะครับ
มาแล้ว
นะครับราศีกรกฎเนี่ยผันผวน น่าจะเยอะสุด
อุ๊ยตาย
เยอะสุดแต่เมื่อกี้ก็
ในปี
ดีสุดปีไก่กรกฎปีไก่
นะครับ คือกรกฎเนี่ย ดวงครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลย
อุ๊ยตาย
ครึ่งปีแรกเนี่ย เหนื่อยหน่อยใครราศีกรกฎเนี่ยเพราะว่าดวงดาวตัวช่วยไม่มีจะมีปัญหากับผู้ใหญ่อันนี้ต้องระวัง
อุ๊ยตาย
นะครับกับผู้ใหญ่กับ
มีปัญหากับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ถูกตำหนิต่อว่าอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ชินแล้วใช่ไหมอันนี้มีทุกปี
อุ๊ยบ่อยอันนี้ผมชินแล้วครับ ชินแล้วครับ ฮะชินแล้วครับ
นะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ครึ่งปีหลังเนี่ยเฮ้ยดวงเป็นทางตรงข้ามเลยนะพอไปครึ่งปีหลังไปปลายปีเนี่ย กรกฎจะกลับมาแซงเป็นเบอร์1เบอร์2ของปีนี้นะ
อือหือ
ครึ่งปีหลัง
ครึ่งปีหลังแต่ว่าขอสักประมาณสิงหาไปแล้ว นะครับแล้วก็ยาวไปถึงอีกปี69
อุ้ยยาวไปนู่นเลยเหรอครับ
โอ้แล้วปีละกาเข้าไปอีก
แล้วไปบวกกับ ปีไก่อีก
ฮะ
โอ้โหจะพุ่งไปถึงไหน
นะครับ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าดวงคุณหนุ่มเนี่ยช่วงปลายปีหน้าเนี่ยยิ่งถ้าดีทั้งปีด้วยดีทั้ง
สมพรปากทีเถอะ ครึ่งปี
ราศีด้วยเนี่ยโอ้โหมันยิ่งแบบ พุชกันไปแต่ว่าก็ต้องเตรียมตัวสำหรับครึ่งปีแรกหน่อยนะครับเพราะอย่างที่บอกคือมันต่างกันเยอะดาวพฤหัสเนี่ยในราศีเราอะปกติก็จะ12 ปีมาครั้งส่วนมากตำราก็จะแนะนำว่าง่ายสุดก็ต้องถอยหลังชีวิตไปรอบที่แล้วอะไรยังไงเกิดขึ้น
ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีให้กลับมาใหม่
นั่นคือกรกฎไป7ครับ
สำหรับอันดับที่7นะครับก็ถือว่าอยู่ประมาณตรงกลางๆแล้วนะครับก็คือราศีมังกร จริงๆเนี่ยเป็นราศีที่การเงินแข็งแรงมากในปี68นี้เป็นราศีที่คือตำราโบราณอาจจะบอกว่าราหูค้นทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้เรื่องการเสียเงินเนี่ยของคนมันมีหลากหลายทางนะ
ค่ะ
บางคนซื้อกองทุนบางคนลงทุนอะไรแบบนี้คือมันไม่ได้เสียเงินแบบเรื่องสัพเพเหระอย่างเดียวนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยถ้าหากเราเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจชอบซื้อไอ้นู่นมาขายชอบลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะส่งผลดีให้ความมั่งคั่งหรือว่าจังหวะการเงินที่ดีขึ้นเนี่ยจะมีเข้ามาดูการเงินดีแต่ทำไมมาอยู่อันดับ7เนี่ยเพราะว่ามันเป็นราศีที่มีอุปสรรคศัตรูเยอะติดขัดหน่อยคือมันไม่ได้ว่า
อืม ค่ะ
smooth หรือง่ายอย่างที่เราคิดไว้ครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยกลุ่มมังกรก็จะเป็นราศีที่คล้ายๆกรกฎนะคือมีการพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อืม อืม
นะครับทั้งเรื่องงานแล้วก็ที่เด่นก็คือใครที่รอจังหวะเรื่องของความรักอยู่เนี่ยราศีมังกรเนี่ยก็จะเป็นราศีที่มีข่าวดีในช่วงครึ่งปีหลังเข้ามา
อันดับที่6นะฮะ
อันดับที่6นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับ
เริ่มจะดีหรือยังคะกลางแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ผ่านเกณฑ์นะ
ผ่านเกณฑ์โอเค
เกณฑ์ผ่านเกณฑ์
ใช่ไหมโอเค
ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับคือราศีตุลเนี่ยต่างจากพวกกรกฎหรือว่ามังกรที่เราพูดกันก็สามารถดีได้ตั้งแต่ช่วงต้นปี แล้วก็ยาวไปตลอดทั้งปีคือความผันผวนน้อยก็เลยขึ้นมาอยู
อ๋อความผันผวนน้อ่ย
อันดับ6ดีเรื่องของชื่อเสียงก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวเนี่ยเด่นในเรื่องของชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักทำงานประจำอยู่เนี่ยคุณก็อาจจะมีโอกาสในเชิงของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นสูงขึ้นเจ้านายผู้ใหญ่ให้ความเมตตามากยิ่งขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำงานประจำเป็นอาชีพอิสระเนี่ยก็อาจจะหมายถึงโอกาสในเรื่องของชื่อเสียงหน้าที่การงานหรือว่าการเดินทางที่มากขึ้นความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้นด้วยตุลเนี่ยจะเป็นเหมือนกราฟชีวิตจะเริ่มค่อยๆเป็นขาขึ้นหลังจากปีนี้ไป 2-3 ปีไม่ได้มีดวงดาวร้ายๆอะไรเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีดวงดาวที่ดีเนี่ยอยู่ต่อเนื่องก็ทำให้ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ดวงเริ่มเข้าสู่จุดที่ก้าวหน้าแล้วก็มีความมั่นคงที่ดีมากขึ้น
5แล้วครับ
อันดับที่5เนี่ยเป็นราศีกุม ราศีกุมจริงๆเป็นราศีที่พระราหูเข้าในปี 68 นะครับแต่ว่าที่ที่อยู่ของเขาเนี่ยคือราศีกุมพอดีไม่ได้ส่งผลกระทบในทางที่ร้ายนะครับแถมเป็นราศีแห่งการขยับขยายการมีบุตรมีบริวารเพิ่มเติมนะครับการมีธุรกิจอะไรใหม่ๆมากขึ้นและโดยเฉพาะยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศเรื่องของออนไลน์นะครับเรื่องของการเดินทางไกลนะครับอันนี้ก็จะส่งผลดียังคงต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะครับคุณผ่านช่วงเวลาที่หนักๆมาแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวเสาร์เข้าดาวเสาร์มันออกไปแล้วราศีกุมก็เรียกว่าเป็นราศีที่จะมีจังหวะแล้วก็มีข่าวดีนะครับในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะงานที่ฮิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือเรื่องของออนไลน์โซเชียลทั้งหลายเนี่ยจะยิ่งส่งผลดีนะครับ
อ้าวต่อไปเลยครับอันดับที่4ครับ
สำหรับอันดับที่4นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษ มีจังหวะดวงดาวแห่งการสื่อสารที่ดีการเจรจาสมัครงานงานขายนะครับการติดต่อสื่อสารเนี่ยจะส่งผลสำเร็จใครอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานเพราะเมษก็มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงนะครับในปีนี้แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแบบตั้งใจอยากจะเปลี่ยนคือเราอยากจะหางานใหม่หาโอกาสใหม่ๆการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเมษจะเป็นราศีที่โดดเด่นในเชิงของโชคลาภมากที่สุดก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาด้วย
เราเลือกเอง
อ้าวเหลือ3ราศีนะครับก็คือพฤษภ
สอง
นะฮะเหลือเมถุน นะครับแล้วก็เหลือธนู
ธนู
3 ราศีนี้เอาอันดับ3ครับ
นะครับ สำหรับอันดับ3นะครับ เป็นราศีพฤษภนะครับ พฤษภเนี่ยเป็นตัวเต็งของปี 67 นะฮะพอเข้าสู่ปี 68 เนี่ยนะครับก็มาอยู่อันดับ 3 ซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีติด1ใน
ยังติด
3 อะไรที่อยากจะเริ่มก็เริ่มไปแล้วอะไรที่อยากจะทำเช่นบางคนอยากจะมีแฟนก็มีไปแล้ว
อืม
นะครับอยากจะเริ่มงานใหม่ก็เริ่มไปแล้วนะครับแต่ข้อดีที่เด่นที่สุดของราศีพฤษภและแตกต่างจากคนอื่นคือเรื่องของการเงินมีโอกาสทางด้านการเงินทั้งในเชิงของรายได้ประจำอาจจะมีโอกาสปรับเงินเดือนดีขึ้นนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะมีลูกค้ามาแบบเซอร์ไพรส์ซื้อของเยอะๆอะไรกับเราเนี่ย
อืม
ทั้งรายได้พิเศษทั้งหลายก็จะดีขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องที่ดีที่สุดของราศีพฤษภคือเรื่องเดียวเลยคือเรื่องเงินแต่เรื่องอื่นก็ไม่ได้แย่นะครับเรื่องความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่อง การทำงานนะครับก็ยังคงมีจังหวะมีความก้าวหน้าที่ดีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นราศีดวงดีอันดับ3ในปี
อืม
2568
ลอตเตอรี่อะไร
นี้จะมีลุ้นนะ
มีลุ้นใช่ไหม
เพราะว่าเขาเป็นราศีที่ ถ้าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดวงเรื่องโชคลาภเนี่ยน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆเลย
ฮะ
นะครับ
โอเคนะครับเหลือ2อันดับครับก็คือธนูกับเมถุน
ธนู เมถุน
นะฮะไปดูครับว่าราศีที่ดีที่สุดอันดับ2ของปี
68 นี้ครับ
68 นะฮะ ราศีอะไรครับ
ก็คือผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ
ธนู
เด่นที่สุดของธนูจะเป็นเรื่องคู่อยากจะมีคู่มีแฟนเนี่ยจังหวะดวงดาวความรักเนี่ยมีเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่ใช่ของเรา นะครับคือคนดวงดีปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็ราบรื่นเป็นราศีที่ผู้ใหญ่เมตตานะครับได้รับความช่วยเหลือที่ดีในเรื่องของงานนะครับโอกาสความสำเร็จความก้าวหน้านะครับการเจรจาค้าขายเซ็นสัญญาทำข้อตกลงทั้งหลายเนี่ยก็จะส่งผลดีมาก
อืม
นี่คือธนูและอันดับหนึ่ง
นะครับ
อันดับหนึ่ง
แน่นอนครับ
ครับ
ไม่ใช่ราศีไหนเลยนั่นคือราศี โอ้โห
ราศีเมถุนครับ ครับ
ในด้านไหนบ้างคะอาจารย์
เพราะด้วยความที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคือเขาดีในภาพรวมทุกด้านเลยทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องความรักปีแห่งความสุขสมหวังนะครับความรักนี่ก็จะมีความสำเร็จเจอกับคนที่ใช่นะครับเรียกว่าอยู่ดีอยู่เฉยๆมีคู่วิ่งเข้ามาหาเลย
อุ้ยตาย
โอ้ย
นะครับเรื่องโชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใครที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยโอกาสในเรื่องของโชคลาภการเงินรายได้หรือใครอยากจะเปิดร้านอยากจะเรียนต่อศึกษาต่อทำธุรกิจอะไรใหม่ๆซื้อบ้านซื้อรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมไปในทางที่เป็นบวกมากก็ถือว่าเป็นราศีที่เป็นอันดับหนึ่งของปี 2568 นี้ครับ
โอเค